ครับสวัสดีครับ พบกับผมและกวยพาไปอีกครั้ง วันนี้ผมอยู่ที่ชุมชนหมู่บ้านตาตา ตำบลโพกระสัง อำเภอคุนหาร จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนชาวกวย ชาวกูย หรือที่พวกเรารู้จักกันว่าเป็นชาวส่วยนั่นเอง ชุมชนแห่งนี้แล้วมีการฟื้นฟู อนุรักษ์ สืบสานเรื่องของวัฒนธรรมด้านการแต่งกาย ซึ่งเป็นผ้าไหม ผ้าสโลง ผ้าถุงนะครับ ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีการทำงานการวิจัยท้องถิ่น และมีการสร้างภาพยนตร์สั้น ชื่อว่า KONKUAY ส่วยไม่ลืมชาตินะครับ และในครั้งนี้ผมก็ยังติดตามกลุ่มเพื่อนหนองขนานกลุ่มเดิม พวกเขามีกิจกรรมอะไรดีๆ ในครั้งนี้เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ภายหลังจากวันปวารณาออกพรรษา นั่นคือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ไปจวบจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ของทุกปี พุทธศาสนิกชน ต่างก็รู้ดีว่าเป็นเดือนแห่งบุญกฐิน ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดาฮีต 12 ของชาวอีสานเราสำหรับในครั้งนี้ เพื่อนหนองขนาน พวกเขาก็ได้มีการรวบรวมสายบุญสายศรัทธา โดยการเป็นเจ้าภาพร่วมสายกฐิน ซึ่งก็นำโดย อนุวัฒน์ ดวงมณี หรือเพื่อนๆรู้จักเขาดีว่าออฟ หนองขนาน เพื่อทอดถวายยังวัดในชุมชนของพวกเขาเอง นี่แหละครับ คือเยาวชนตัวอย่างที่ดีและงดงามอย่างยิ่ง ยอดสายบุญสายศรัทธาของพวกเขาได้เป็นจำนวน 70,000 กว่าบาท เพื่อร่วมสมทบกับเจ้าภาพหลักในปีนี้ และภายหลังจากที่พวกเขาได้นำสายบุญสายศรัทธา ทอดถวายยังวัดในชุมชนแล้ว พวกเขาก็ได้พากันขอบคุณน้ำใจเพื่อนพ้องน้องพี่ โดยการพากันไปชมน้ำตกอันลือชื่อของอำเภอคุนหาร เพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะของพวกเขา ภาพกิจกรรมจากสิ่งที่เกิดขึ้น ด้วยการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เป็นความงดงาม เป็นความทรงจำที่แสนดีสำหรับพวกเขาได้ไม่น้อยทีเดียว ความสนุกสนาน รอยยิ้ม ความเอิบอิ่มใจสำหรับพวกเขาเกิดขึ้นจากการเอาใจใส่ จากความคิดที่พวกเขามุ่งหวังในการทำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนของน้องพี่และชุมชนของพวกเขา โดยมีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยดีมาตลอด สิ่งดีๆเหล่านี้ไม่ได้การันตีจากหน้าตา วุฒิการศึกษา หรือตำแหน่งฐานันดรใดๆเลยแม้แต่น้อย พวกเขาทำด้วยใจ ทำด้วยความคิด ทำเพื่อบ้านเกิดของพวกเขาโดยแท้จริง
ตอนนี้อยู่ น้ำตกห้วยจันทน์ครับ พอดีให้กฐินแล้ว
ยิ้มแล้วบ่
พา
คันยิ้มแล้วสิปิดไว้นะ
ไอ้มันมาพามาผ่อนคลาย มากัน15 คน
ไอ้มา4 คน
เป็นยิ่งนั่น หาคนครับ
มีหาคนนอกนั้นมีแต่บักเถิก
มีแต่ผู้ชายครับ แล้วไปอาบครับเริ่มจากไอ้เพชรครับ เดี๋ยว มันคือครับ
อันไหนอ่ะน้องๆอ่ะ
คนหลายรู้สึกว่าคนหลายก็ซุมื้อที่เคยมา รถก็เต็ม
สภาพอากาศ
ใช้รถเต็มโล่งใช้ดี ภาพ ฝนตกบ่ ฝนมาตกเลยครับ น้ำก็ได้พอดีน้ำก็พอดีเลย สาวก็หลาย นะครับเมนูครับ ไม่ได้เป็น คล้ายๆเนื้อย่าง
สุกี้สุกี้
สุกี้สุกี้
ต้มเนื้อใส่ผักครับ
ต้มเนื้อใส่ผักอีกแล้ว
ต้มเนื้อใส่ผัก เขาคั่วอยู่ครับ
ใครว่าคนถ่ายอยากรู้ค่ะ
มาจากฟาร์มหมูหนองขนาน ฟาร์มหมูของฟาร์มหมูหนองขนาน อย่าลืมค่าโฆษณาได้ลงเลยแล้ว ความพอดีของหมู่บ้านนี่ลงโฆษณาคนเต็มเลย ไปได้เบิ่ง ฟาร์มหมูหนองขนานมาสั่ง เดี๋ยว
น้ำตกห้วยจันทน์อยู่บ้านห้วยจันทน์ค่ะ บ้านห้วยจันทน์ค่ะตั้งอยู่ค่ะตั้งอยู่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ช่วงนี้มีคนมาเที่ยวเยอะนะคะเพราะว่าน้ำตกตรงนั้นมีน้ำไหลเยอะค่ะ
ครับ และนี่ก็คือ กิจกรรมดีๆที่พวกเขาในนามกลุ่มเพื่อนหนองขนานได้ร่วมกันคิดและสร้างมันขึ้นมาด้วยความคิดและสติปัญญาของพวกเขา วุฒิการศึกษาตำแหน่งเงินตราหรือสิ่งอื่นใด แม้จะมีค่าสำหรับใครหลายๆคนสำหรับพวกเขาแล้วการทำดีสิ่งเหล่านี้นั้นอยู่นอกนั้นไปหมดแล้ว พวกเขาทำด้วยใจทำด้วยความคิดของพวกเขาทั้งสิ้น นะครับ นี่แหละครับคือเพชรน้ำหนึ่งโดยแท้จริง พวกเขาคือเพื่อนหนองขนาน สวัสดีครับ